สวัสดีครับผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับขับรถนะครับเป็นรถ Toyota Vios นะครับปี 2011 นะครับขับมาที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับเพื่อติดตั้ง Smart Gauge OBD2 นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นรุ่นนะครับ TS ZERO นะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับ TS ZERO ตัวนี้นะครับลูกค้าติดไว้ตรงใกล้ๆเสา A นะครับเพื่อไว้มองค่าอุณหภูมิต่างๆของรถให้ละเอียดขึ้นนะครับ OBD นะครับก็จะเป็นปลั๊กเสียบที่ตรงรุ่นของรถ Vios นะครับก็คือจะอยู่บริเวณเหนือแป้นคันเร่งนะครับตรงนี้นะครับมองขึ้นมา ด้านบนนะครับจะเห็นปลั๊ก OBD อยู่ก็คือตรงนี้เลยนะครับเป็นสีขาวเนี่ยนะครับ เราก็แค่เอาปลั๊กของอุปกรณ์เสียบเข้าที่พอร์ต OBD แบบนี้นะครับแล้วเก็บสายนะครับขึ้นไปหาตัวเกจได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเกจตัวนี้นะครับทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับรถ Vios นะครับหน้าจอเกจก็จะคมชัดแบบนี้เลยนะครับ เป็นรุ่น TS ZERO นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวเกจนะครับก็จะใช้งาน smooth นะครับไม่หน่วงไม่ delay นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ อันนี้จะเป็นวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ นี่นะครับ จะ smooth มากนะครับตัวเกจนะครับก็จะเป็นวัดรอบนะครับบอกทิศนะครับบอกอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับแรงดันแบตเตอรี่ตรงนี้ก็จะมีแถบอุณหภูมิหม้อน้ำให้อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นแถบไฟสีฟ้านะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะมีตัวนาฬิกาให้แบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีแถบไฟสถานะ สีฟ้าตรงนี้นะครับเตือน ในให้เรารู้ว่าอุณหภูมิรถเราปกติอยู่นะครับเมื่ออุณหภูมิรถผิดปกติหรือ ถึงค่าที่เราตั้งค่าไว้ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ นะครับเนี่ยนะครับสวยๆในรถ Vios นะครับเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับ หน้านี้นะครับ นี่นะครับสวยๆหล่อๆเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับเกจ smooth นะครับ ตามนี้เลยนะครับสินค้าตัวนี้นะครับรับประกันการใช้งานให้นะครับ2 ปีเต็มนะครับเมนูการใช้งานเป็นภาษาไทยนะครับ แบบนี้เลยนะครับก็สามารถที่จะเลือกค่าต่างๆตั้งค่าต่างๆได้นะครับ ตัวนี้มีหน้ารวมให้นะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อเกจ OBD รุ่น TS ZERO ตัวนี้นะครับไปใช้งานกับรถของท่านนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะครับที่หมายเลข 0899695708 นะครับขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรามีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับท่านใดสนใจทักมาได้นะครับสินค้ารับประกัน2 ปีเต็มสวยๆหล่อๆเลยนะครับ smooth smooth แบบนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ